เราก็ได้พร้อมใจกัน กล่าวคำกรานกฐินกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนรายละเอียดของอานิสงส์กฐินนั้น เราก็ค่อยไปศึกษากันต่อไปในภายหลัง แต่วันนี้สิ่งที่อยากจะกล่าวให้กับ ลูกๆทุกๆรูป ได้ทราบ คือตอกย้ำซ้ำเดิมในมโนปณิธาน ที่เราเข้ามาบวชในคราวนี้ วัตถุประสงค์หลักก็คือทำพระนิพพานให้แจ้ง คือขจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไป ทำความบริสุทธิ์ให้บังเกิดขึ้นกับตัวของเราเอง แล้วก็ ทำประโยชน์ ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่น ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน นี่คือวัตถุประสงค์การมาบวช ความบริสุทธิ์ ของกายวาจาใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้ายังไม่บริสุทธิ์ การที่จะอยู่ในวัฏฏะนี้อันตราย เพราะว่า มีกฎแห่งกรรมนั้นบังคับอยู่ พยายามมารเอากิเลสเข้ามาบังคับ ให้เราสร้างกรรม แล้วก็ เมื่อเราสร้างกรรม ทางกายทางวาจาใจเสร็จเรียบร้อย ก็ไปปรับคดี มีวิบากกรรม ซ้ำๆอย่างนี้เนี่ย มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เกิดกี่ทีก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้เรื่องราว ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ด้วย แถมเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ก็นำความแก่ความเจ็บความตายเป็นต้น มาให้เราอีก ซ้ำๆซากๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีทางออกทางเดียวคือทำความบริสุทธิ์ ของกายวาจาใจเนี่ย ให้หมดบริสุทธิ์ โดยการฝึกจิตฝึกใจของเราให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดให้ได้เนี่ย ความบริสุทธิ์จึงจะบังเกิดขึ้น เมื่อพญามาร เอากิเลสอาสวะ มาหุ้ม มาปิดมาบังเอาไว้ แถมเอาอวิชชามาครอบอีก ให้เราไม่รู้เรื่องรู้ราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะนั้นภาค ฝ่ายบุญล้วนๆถึงแก้ไข แต่การ เจาะช่องศูนย์กลางกาย ให้เป็นทางออก ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียว หรือเป็นทางเดียวเท่านั้น ที่จะหลุดรอดพ้นจากพยามารนี้ได้ กายที่เหมาะสมที่จะทำความบริสุทธิ์ ไม่มีกายใดจะเกินไปกว่ากายมนุษย์หยาบ ในตอนนี้ ลูกยังแข็งแรงอยู่ อยู่ในเพศของบรรพชิต เครื่องพันธนาการชีวิตเนี่ย ไม่ค่อยมีเหมือนชาวโลก มีแต่ภารกิจ ในทางพระพุทธศาสนา ที่เป็นธรรมมาแห่งบุญกุศลของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นในช่วงที่ลูกๆยังแข็งแรงอยู่ จงใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ ต่อการฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันบริสุทธิ์ ไม่มีวิธีอื่นใดเลย ที่จะหลุดพ้นจากพญามารได้ นอกจากการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหลุดล่อนเป็นชั้นๆเข้าไป เห็นกายในกายเข้าไปเรื่อยๆ เห็นกลางกายของกายมนุษย์หยาบ ให้เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียด หยุดนิ่งให้ถูกส่วนให้เข้าไปถึง กายทิพย์ ทั้งหยาบละเอียด จะอยู่ในกลางกายทิพย์ให้เข้าไปถึงกายรูปพรหม ทั้งหยาบละเอียดให้ได้ อยู่ในกายรูปพรหม ให้เข้าไปถึงกายอรูปพรหมทั้งหยาบละเอียดให้ได้ หยุดในกลางกายรูปพรหมให้เข้าถึงกายธรรมโคตภูให้ได้ เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้ จนกระทั่งถึงกายธรรมโสดาสกิทาคานาคาอรหัต สิบแปดกายนี้ จึงจะหลุดล่อน จากการบังคับบัญชาของพญามารได้ในระดับหนึ่ง คือไม่ต้องเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะ มีอายตนะนิพพานเป็นที่ไป แต่ว่าพญามารก็ยังมีอยู่ ที่จะบังคับบัญชาสรรพสัตว์ทั้งหลายเรื่อยไป เพราะฉะนั้นพระผู้ปราบมารจึงบังเกิดขึ้น มานับครั้งไม่ถ้วน ท่านได้รับอาราธนาให้ลงมาเกิดเพื่อปราบมาร เรามาอยู่ในสายนี้เนี่ย ให้ไปปราบต้นตอ ของผู้ที่ส่งกิเลสมาบังคับบัญชานี้ ให้มันหมดสิ้นไป เพราะฉะนั้น ออกพรรษาแล้วนะลูกนะ ให้เตือนตัวเองให้ดีนะ สอนตัวเองให้ดี เรามาเกิดเพื่อการนี้ ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ถึงตัวทั้งตัวเราและผู้อื่น ให้บริสุทธิ์ตามไปด้วย เบื้องต้นต้องตัวของเราเองก่อน ในพรรษา มีเวลาช่วงสั้นแค่สามเดือน แล้วก็ฝึกกันไปได้ในระดับหนึ่ง ออกพรรษาแล้ว มีเวลาช่วงยาว แต่พ่ออยากให้ลูกๆทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่เป็นเรื่องที่ จำเป็นมากๆโดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เพื่อ ตัวของเราเอง หลักการที่จะทำให้เข้าถึงกายในกายดังกล่าว และหลุดพ้น จากการบังคับบัญชาของพญามารนั้น ไม่เกินกว่าอิทธิบาทสี่ คือใจต้องรัก ในความบริสุทธิ์ อยากจะหลุดพ้น จากการบังคับบัญชาของพญามาร อยากจะเอาชนะพญามารให้ได้ ฉันทะต้องเกิดก่อน ใจต้องรักที่จะทำอย่างนี้ แล้วก็ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ประกอบความเพียรไป จนกระทั่ง ตรวจตราหมั่นสังเกต เรามีข้อบกพร่องอะไร ทำไมใจของเราจึง ไม่หยุดไม่นิ่งสักที หรือหยุดได้ประเดี๋ยวก็ได้ ให้มันสังเกตให้ดี ทั้งในรอบและนอกรอบ ว่าเราทำถูกหลักวิชาไหม แล้วก็รีบปรับปรุงแก้ไข จนกระทั่ง เราสามารถ ทำใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้ ซึ่งไม่หนีหลัก ในการทำกายและใจให้สบาย ที่คำขวัญให้ท่องกันอยู่เรื่อยๆแต่กายสบายใจสบายก็ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นลูกต้องหาจุดที่สบายนี้ให้ได้ ว่าเรานั่งยังไงถึงจะสบาย ตรวจตราดูให้ดี ตั้งแต่ อาสนะของเราเครื่องนุ่งห่มของเรา กายหยาบของเราเป็นอย่างไรเนี่ย ปรับให้มันสบายใจก็เช่นเดียวกัน เราวางพอดีพอดีไหม ตึงเกินไปไหม หย่อนเกินไปไหม ต่อเนื่องไหม นี่คือข้อสังเกต ที่เราจะต้องสังเกตให้ได้ ไม่สังเกตก็ไม่ได้ เราก็จะไม่พบข้อบกพร่องและช่องทางแห่งการแก้ไข เพราะฉะนั้นออกพรรษาแล้วนี่ ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ พึงตั้งใจใช้ทุกอนุวินาที ให้เป็นไปเพื่อการนี้ ยังมีชาวโลกอีกมากมายที่รอคอยเราอยู่ คอยความช่วยเหลือจากเราอยู่อีกเยอะแยะ แต่เราต้องมีที่พึ่งภายในให้ได้ก่อน ให้เข้าถึงก่อน รู้จักรสชาติของการเข้าถึงธรรม ว่ามันเลิศอย่างไร มันชนะรสทั้งปวงอย่างไร ความสุขเป็นยังไงความสบายเป็นยังไง เมื่อเราแจ่มแจ้งในตัวของเราเองแล้ว การที่จะไปแนะนำใครเนี่ยมันจะองอาจ มันจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทุกอนุวินาที ที่เราไปทำหน้าที่นี้ เพราะฉะนั้น ออกพรรษาแล้ว รับกฐินแล้ว เราพร้อมใจกันกรานกฐินแล้ว ได้อานิสงส์แล้ว ก็ขอให้ ตั้งใจ มุ่งมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้นะลูกนะ วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการ ขอด้วยภาพ บารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระต้นธาตุต้นธรรมในอายตนะนิพพาน มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มารวมกันกลั่นจิตกลั่นใจธาตุธรรมจำคิดลูกของลูกทุกทุกลูก ให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ลูกทุกคนยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีเป็นนานๆให้ปลอดจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและการประพฤติพรหมจรรย์ ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเทอญ